สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Blackhood และจากคลิปที่แล้วที่เป็นประวัติของ Swain วันนี้เลยจะมาต่อกันด้วยเนื้อเรื่องของ Swain โดยในเนื้อเรื่องนี้จะเป็นการบอกเล่าผ่านมุมมองของเบนินแกน แล้วถ้าเรียงตามไทม์ไลน์แล้ว เนื้อเรื่องนี้จะต่อจากเนื้อเรื่องของเลอบอง อันแรกที่เป็นเรื่องสั้นที่ชื่อ หนามแห่งกุหลาบดำ โอเค ไปฟังกันเลยครับ กับเรื่องสั้นที่มีชื่อว่า แผนการแห่งผงสีทมิฬ
Dead men tell tales that only I can hear.
เขามาถึงค่ายก่อนที่การประชุมแผนการรบจะเริ่มขึ้น ถูกขนาบข้างโดยกลุ่มทหารพิเศษที่ถูกเลือกมาจากไทฟาริกลีเจียน พวกทหารยืนอยู่ข้างหน้าทางเข้าในขณะที่เขาก้าวเข้ามา ชายหลายคนมีเงาที่ดูสูงใหญ่กว่าตัวเอง แต่มีน้อยนิดที่สามารถนำความมืดมิดมาได้เช่นเขา เหมือนกับความมืดกำลังบินวนอยู่เหนือพวกเรา รอจังหวะที่จะเข้ามากัดกิน นอกจากนั้นพวกนกอีกาจำนวนมากที่ตามเขาไปไม่ว่าจะไปไหน เป็นเครื่องเตือนใจอย่างดีของชะตากรรมของนักรบทุกคน เศษผ้าขาดๆที่อยู่ในปากของพวกมัน มีสีเข้ากับธงของพวกเราเอง แต่สุดท้ายเมื่อเขาก้าวเข้ามาในเต็นท์ประชุม ข้าก็ได้รู้ว่าข้าไม่ได้เตรียมใจเพื่อมาเห็นว่าเขาดูเป็นมนุษย์ขนาดนี้ มีสีขาวงอกในผมของเขา ถูกส่องสว่างด้วยสีของท้องฟ้าสีแดงที่เต็มไปด้วยฝุ่น เสื้อเกราะที่ผ่านศึกมานานของเขาถูกปกปิดด้วยเสื้อคลุม แขนของเขาถูกเก็บไว้ภายในชายเสื้อของมัน ในขณะที่ข้าจินตนาการถึงเชื้อสายของเขา ข้าก็ยิ้มขึ้น เพราะสุดท้ายแล้วภายในใจของเขาก็ยังคงเป็นสุภาพบุรุษ เขาไม่ได้ประดับตัวเองด้วยเครื่องบ่งบอกเกียรติยศใดๆ ไปมากกว่าแผลที่เป็นดั่งเช่นที่ทหารผู้กรำศึกมานานพึงจะมี ตอนนี้ในที่ประชุมมีคนมากมายที่ต้องการเป็นที่เกรงกลัวและเคารพ โอ้อวดกองทัพของตนเพื่อเป็นการแสดงความแข็งแกร่ง ซึ่งในแต่ละคนดูสามารถที่จะเอาชนะชายผู้อยู่ตรงหน้าของเราได้อย่างง่ายดาย แต่อย่างไรก็ตามชายผู้นี้กลับเป็นคนที่นำเราทั้งหมด แม่ทัพสูงสุดแห่งน็อกซัส แค่การมองของเขาก็ทำให้ข้ารู้สึกบางอย่างที่ไม่ปกติ แต่ไม่ว่าข้าจะพยายามมองสักเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถเข้าใจมันได้ บางทีมันคงเป็นบางอย่างที่ไม่สามารถรับรู้หรือเข้าใจได้ และบางทีอาจจะเป็นเพราะเช่นนั้นเองที่ทำให้ผู้คนมากมายพากันมารับใช้เขา ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรก็ตาม ตอนนี้เจริโก้ Swain ยืนอยู่หน้าพวกเรา และตอนนี้มันสายเกิน เป็นสำหรับข้าที่จะหันหลังกลับแล้ว กองทัพทั้งห้าได้ร่วมกันเคลื่อนพลเข้าสู่ที่ราบล็อกลุน แต่เพียงไม่กี่อาทิตย์เท่านั้น พวกคนพื้นเมืองก็สามารถตีกองทัพของเราแตกออกจากตำแหน่ง พวกมันระเบิดคันดินที่พวกเราเร่งรีบสร้าง ด้วยระเบิดที่พวกมันสร้าง จากแร่ที่อยู่เหนือเหมือง บนเนินอันรกร้างของพวกมัน หายนะถูกสร้างขึ้นบนหายนะ ซึ่งเป็นข้าเองที่ทำให้มั่นใจว่า Swain จะไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเข้ามาแทรกแซง นานนับเดือนที่ข้าเตรียมตัว ข้าส่งทหารเข้าไปในเหมืองลึก ข้าทำแผนที่ของทุกๆรายละเอียด ทุกๆความลับในดินแดนแห่งนี้ และโชคชะตาที่ทำให้น็อกซัสยังคงความสมดุลไว้ได้ ด้วยเสียงกระซิบที่คอยควบคุมทุกการเคลื่อนไหว หูของข้าปวดจากความทรงจำที่เกี่ยวกับคำพูดของหญิงผิวซีดผู้นั้น ตั้งแต่ครั้งแรกที่นางออกคำสั่งให้ข้า และวางแผนนี้ให้กับพวกเรา ทุกๆอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว ข้าจัดการมันหมดทุกอย่าง ณ ที่แห่งนี้ ที่ที่เปลือกโลกเปิดออก กลายเป็นภูเขามากมายดั่งเขาวงกต ข้าเท่านั้นที่จะเป็นผู้กำหนดอนาคตของจักรวรรดิ อย่างไรก็ตาม นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ Swain ถูกเรียกตัวมาเข้าประชุมครั้งนี้หรอกหรือ ขุนพลทั้งหลายที่ข้าไว้ใจ ในที่สุด Swain ก็พูดขึ้น อำนาจในเสียงของเขาก้องกังวานเหมือนกับการดึงดาบออกจากฝัก เขาหยุด เหมือนกับกำลังทดสอบว่าเราสามารถทนคมดาบนั้นได้หรือไม่ โปรดบอกวิธีที่จะทำให้น็อกซัสไม่พ่ายแพ้กับข้าที มีรถศึกยักษ์12คันอยู่ที่นี่และบนเนินเขา เลโตะเริ่มพูดพร้อมกับชี้ไปบนแผนที่ แต่ละคันถูกลากด้วยบาซิลิส ส่งมันออกไปก่อนกองทัพใหญ่ และพวกเราจะบดขยี้พวกมันจนตาย สัตว์พวกนั้นจะพุ่งเข้าไปทันทีที่เราปล่อยมัน เขายิ้มอย่างพอใจกับแผนการของตัวเอง แต่ Swain กลับสนใจไวน์ที่เขากำลังเทใส่แก้วมากกว่า มันถูกวางยาพิษไว้หรือเปล่า ในตาของเขาเหมือนจะเอ่ยถาม ในขณะที่เขาเพ่งมองไปรอบๆโต๊ะ ข้าจ้องเข้าไปในเงาสะท้อนของตัวเองบนชุดเกราะของเขา ข้าจะไม่เปลี่ยนใจ เราแทบจะควบคุมพวกบาซิลิสไม่ได้ด้วยซ้ำ Swain พูดพึมพำขึ้น พร้อมกับชิมรสไวน์จากไอโอเนียอย่างละเอียดละออ ลองจินตนาการดูสิ เพียงแค่ระเบิดลูกเดียวที่ถูกขว้างเข้ามาและระเบิดขึ้นข้างหูของสัตว์พวกนั้น ถึงตอนนั้นบอกข้าหน่อย ในความคิดของเจ้า ใครจะวิ่งหนีก่อนระหว่างบาซิลิสที่หางจุกตูด หรือกองทัพขี้โม้ของเจ้า เราจะใช้แผนทะเลเพลิง เมล่าพูดขัดเลโตะ ก่อนที่เขาจะได้ตอบอะไร คำพูดพุ่งออกมาจากปากของเธอ จุดไฟเผาทุกอย่างของพวกมัน ไล่พวกมันออกมาจากเหมืองพวกนั้น Swain ถอนหายใจ เรามาที่นี่เพื่อดินที่เจ้าคิดจะเผาทิ้ง ข้าคงคาดหวังว่าเจ้าจะมีความรู้ในการใช้ดินประสิวมากเกินไป เขาหมุนแก้วไวน์ไปมาอย่างผิดหวัง สิ่งที่เจ้าจะทำสำเร็จก็จะเป็นการทำให้มันระเบิดเพื่อฝังคนของตัวเองเท่านั้น คมมีดของพวกเลดเบดยังคงแหลมคม โจนาสถ่มน้ำลายอย่างร้อนรนจากเงามืดที่เขายืนอยู่ ความมืดที่ดูเกือบจะทำให้ผิวสีของชาวชูริมาของเขาดูสว่างขึ้นมาทันที เราจะลอบเข้าไปในเหมืองหลังค่ำ จัดการพวกหัวหน้า ไม่ว่าจะเรียบร้อยหรือเละเทะยังไง พวกเราก็ทำได้ เป็นแผนการที่เฉียบคม Swain หัวเราะ แต่พวกศัตรูของเราไม่ใช่ทหาร พวกมันแค่ทำตามคำสั่งของใครก็ได้ที่ตะโกนได้ดังที่สุด ฆ่ามันหนึ่งคน พอตอนเช้าก็จะมีอีกสามขึ้นมาแทนที่ ข้าหัวเราะ พยักหน้าให้กับผู้นำแห่งเลดเบดที่กำลังทำหน้าบึ้งตึง เมื่อครู่ข้ากลัวว่าเจ้าจะสามารถหาทางเอาชนะให้เราได้ซะแล้วนะ โจนาส ความเงียบงันปกคลุมไปรอบโต๊ะ แสงไฟสลัวของเทียนไขส่องอยู่ข้างแผนที่ นี่คือเวลาของข้า หญิงผิวซีดจะต้องพอใจ ข้าจะตะโกนนามของนางในขณะที่ข้าส่งแม่ทัพสูงสุดของพวกเราไปยังโลกหน้า ความจริงก็คือเจ้าไม่สามารถเอาชนะศึกนี้ได้ ข้าพูดต่อ ไม่มีใครสามารถต่อกรกับความตายได้ ไม่แม้แต่ผู้ปกครองแห่งน็อกซัส แม้แต่ดาร์กวิลก็ทำไม่ได้ Swain และคนอื่นๆ มองข้าอย่างระวัง ขณะที่ข้าหยิบชนวนระเบิดออกมาจากเสื้อของข้า สายชนวนอยู่ในมืออีกข้างของข้า เลโตะ วีรบุรุษชราแห่งศึก เฟลลัส ลุกขึ้นตะโกน แกน นี่เจ้าจะทำบ้าอะไร เขาคำรามจ้องเขม็งลงไปยังระเบิดที่ข้าติดตั้งไว้ใต้โต๊ะประชุมเมื่อไม่ถึงชั่วโมงก่อน นี่เจ้าขู่แม่ทัพสูงสุดหรือ นี่มันกบฏชัดๆ ถึงอย่างนั้นก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ข้า ข้าชูชนวนระเบิดขึ้น พร้อมที่จะกดมัน แต่แล้วก็มีเสียงหัวเราะดังขึ้น มีใครกำลังหัวเราะ ข้าใช้เวลาสักครู่ในการมองหาว่าคือใคร และนั่นไง เห็นไหม นายพลแกนเป็นคนเดียวที่รู้ว่าควรทำอย่างไร Swain หัวเราะก่อนที่จะจัดรอยยับของเสื้อคลุม เขาเท่านั้นที่เข้าใจ พวกเจ้าถูกถามว่าจะทำอย่างไรเพื่อหลีกเลี่ยงการพ่ายแพ้ แต่ในบางศึกนั้นไม่สามารถเอาชนะได้ บางครั้งยุทธวิธีที่ดีที่สุดคือการเผา คือการพุ่งเป้าไปสู่เปลวเพลิง ทั้งๆที่รู้ว่าตนเองจะตาย เพื่อเปิดทางให้กองทัพจำนวน 20,000 คนเบื้องหลัง และอีกทัพเบื้องหลังทัพนั้นไปอีก มันคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่า เขาปล่อยให้ชายเสื้อคลุมเปิดออกเผยให้เห็น แกลนและข้า เขาพูดด้วยรอยยิ้มอันโหดร้าย เราสองคนรู้เสมอว่าต้องเสียสละสิ่งใดบ้างเพื่อชัยชนะ เมล่าพุ่งเข้ามาต่อหน้ามือที่สั่นเทาของข้า เลโตะก็ด้วย แต่กลับเป็นมือของ Swain ที่พุ่งเข้ามาบีบคอข้าแน่น ยกข้าขึ้นจากพื้น ชนวนระเบิดหลุดออกจากมือข้า หากเจ้าสามารถไปรายงานความล้มเหลวของเจ้ากับนางด้วยตัวเอง แม่ทัพสูงสุดกระซิบ เสียงของเขาเหมือนกับความแค้นที่สะสมมาเป็นเวลานานหลายกัน หากนางรู้จักที่จะระวังความรู้ของคนตาย ข้าพยายามจะกรีดร้อง พยายามที่จะสารภาพทั้งหมด เพื่อจะได้รับการให้อภัย แต่ตอนนี้ทุกอย่างหายไป นอกจากเสียงกระซิบอันแผ่วเบา ข้าบอกเล่าความลับเรื่องราวนี้เข้าสู่หูของเจ้า และเลือนหายไปเหมือนกับเสียงกระพือปีก ในขณะที่พวกอีกาบินลงมาเพื่อกัดกินซาก โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับเรื่องสั้น แผนการแห่งผงสีทมิฬ ถ้าเอาสรุปแบบคร่าวๆก็คือ ในเรื่องสั้นของเลอบอง หนามแห่งกุหลาบดำ ตัวเลอบองได้ไปล่อลวงนายพลฝ่ายปฏิบัติการคนหนึ่งให้ไปลอบสังหาร Swain และนายพลที่ว่าก็คือเบรนนินแกนนั่นเอง แล้วตอนนี้พอน็อกซัสเริ่มบุกไอโอเนีย แต่แผนการบุกเริ่มไม่เห็นหนทางที่จะชนะ Swain จึงเรียกรวมพลเหล่านายพลที่อยู่แนวหน้าให้มาประชุมกัน เบรนนินแกนจึงคิดแผนที่จะลอบสังหาร Swain ด้วยการระเบิดพลีชีพ แต่ Swain ก็สามารถหยุดการลอบสังหารนั้นไว้ได้ และจากประโยคที่ว่า หากนางรู้จักที่จะระวังความรู้ของคนตาย Swain ก็น่าที่จะมีความสามารถในการเรียกดูความทรงจำจากศพได้ และก็น่าจะเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเบนินแกนน่าจะถูก Swain สังหารเพื่อล้วงความลับ โอเค เรื่องราวคร่าวๆก็น่าจะเป็นประมาณนี้ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย